อยากหาคนร่วมทางในเส้นทางผจญภัยของ ROMC กิลด์ไงต้องมาก่อน แล้วจะเข้ากิลด์ได้ยังไงล่ะ แค่เลือกกิลด์ที่ชอบกดสมัครสมาชิกแล้วรอเลย อยากสร้างกิลด์ของตัวเองต้องทำยังไง ตอนนี้ก็มีกิลด์เป็นของตัวเองแล้วนะ เพิ่ม แอล วี กิลด์ได้ด้วยนะ แล้วยังมีสิทธิ์รับโบนัสจากกิลด์และเข้าร่วม จี วี จี ได้อีกด้วย ไม่อยากเข้ากิลด์แต่ยังอยากร่วม จี วี จี ไม่ต้องห่วง ระบบทหารรับจ้างช่วยคุณได้ แค่ไปที่หน้าห้องโถงกิลด์แล้วกดสมัครเลย เป็นทหารรับจ้างแล้วก็เข้าช่องกิลด์ไปลุยกับเพื่อนๆได้เลย ไม่อยากเป็นทหารรับจ้างในกิลด์นี้แล้วหรอ ก็สามารถยกเลิกได้ตลอดเวลาเลยแล้วไปวอกับกิลด์ที่ชอบ ไม่ว่าจะเข้ากิลด์หรือเป็นทหารรับจ้างก็สามารถร่วมทีมกับเพื่อนๆสู้ไปพร้อมกันสนุกกับ จี วี จี ได้เต็มที่ รีบมาลองกันเลย